สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องยังโตมาเด้อลาบก้อยนะครับ ทุกคนครับทุกคนอาจจะเห็นว่าผมใช้สนาม Beyblade X ของปลอม อันนี้มาก็นานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตั้งแต่ยังไม่ทำคลิปเลยมั้งเนี่ย คือผมอยากเล่นของแท้ไงคืออันนี้มันเป็นของปลอมเนาะคือผมก็ทำคลิปแบบโอ้ยอยากเล่นของแท้นะครับ คือผมไม่มีอะไรจะพูดก็คืออยากได้ของแท้อะไร ซึ่งวันนี้ผมก็ได้จัดมาแล้วครับ UX 04 อะไรอะ Battle ENTRY Set นะครับโอ้โหไม่รู้ว่าผมมาอ่านถูกไหมโอ้โหอย่างใหญ่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า ผมจะ unbox นะทุกคนก็คือเอาอย่างผมจะแกะกล่องเลยโอเคไปดูกันเลยไป โอ้โห อันนี้ก็คือแบบ กล่องโคตรใหญ่นะทุกคน แต่น่าจะใหญ่ไม่ถึงไม่เท่า Infinity นะทุกคน นี่เดี๋ยวคือผมได้มานั่งแกะอยู่ที่พื้นโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะก็คือในกล่องก็จะเห็นว่าได้เป็นวิสาร้อนก็การบัสเตอร์นะทุกคนเป็นสีพิเศษนะ เดี๋ยวเฮ้ย มันมีการกระแทกด้วยทุกคนเดี๋ยวผมขอแกะออกแล้วกัน จะให้เห็นกล่องสวยๆนะ ดูข้างหลังกล่องเลยนะ ก็คือบอก stat นะทุกคน โอเคเดี๋ยว ตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูเลย แล้วผมต้องแกะตรงไหนก่อนเนี่ย เดี๋ยวต้องแกะเราแกะมุมนี้นะทุกคน ใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวังนะครับ คือผมไม่เคยแกะอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะแบบยิ่งใหญ่อ่ะแกะแล้ว โอ้ <laughs> นึกว่าจะเจอสนามเลยแต่ต้องดึงออกมาก่อนนะ ซึ่งกล่องโคตรใหญ่ ปิดก่อน มาเลย ออกมาเลยจ้า เบบี้ ดึงออกยากจังวะ โอ้โอ้โอ้ my god ก็เดี๋ยวเอากล่องมาตั้งไว้ตรงนี้ เฮ้ยนี่คือกล่องของแท้ ทุกอย่างก็จะมีแบบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะ ผมต้องแกะตรงไหน เดี๋ยวผมแกะจากตรงนี้นั่น โอ้โห เฮ้ย ผมแกะถูกไหมนะ ใครมีคลิปสอนแกะก็บอกเลยนะ อายเขาแย่ โอ้โหแล้วมันถึงหัวเข่าผมไหม หนักจัง เดี๋ยว ต้องแกะตรงไหนอีก เปิดตรงนี้เหรอ เฮ้ย ของแท้ว่ะ เอ้ย นี่คือตัวเบเบด โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสนามกันก่อนเลยนะ โอ้โห พลาสติกอย่างดีอะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเอามาแบบ และอย่างหนัก ประกอบลงอย่างนี้ แต่ว่าที่ล็อกมันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวเราเอาสนามเก็บก่อน เดี๋ยวไปดูตัวที่เป็นตัวเบเบดกันก่อนเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวตัวเบเบดผมจะ แกะตรงตัวแล้วกัน นั่งมันก็ไม่เกิน โอเค เดี๋ยว ก็ใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวังเหมือนเดิมนะคน เดี๋ยวแกะตรงไหนก่อนเนี่ย โอ้ my god พยายามแกะให้มันแบบดี อะไรเนี่ย อ๋อ ที่ล็อกสนาม มีสแกนด้วย แต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอกนะ มีใบคู่มือนะ แล้วก็สแกน ใครได้เอาไปเลย ให้นะ ใจบุญจัด เดี๋ยว ต้องแกะพวกนี้ก่อน โอ้ ว้าว เดี๋ยว อันนี้ใส่ชุด โอ้โห ให้มาค่อนข้างตรงเลย โอเค เดี๋ยว เราไปดูที่ ตัวชุดมันก่อนแล้วกันนะ ตัวล็อกสีดำ เอากล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ นี่ใบสแกน ใครอยากได้เอาไปเลย คือให้เลยนะ คือผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ นี่ก็เป็นคู่มือ โอ้โห ของเยอะจัด เดี๋ยว ดูตรงนี้ก่อน โอ้โห ของเยอะมากเลยทุกคน จะรีวิวไงดี เดี๋ยวผมขออธิบายแล้วกันว่าทำไมผมถึงซื้อ กล่องนี้มานะ ก็คือกล่องนี้แบบ มันในทั้งวิสาดล็อตที่เป็น meta ไม่ใช่ meta ดิ ที่เก่งนะทุกคน แล้วก็ดานบัสเตอร์ที่เก่งเหมือนกัน โอ้โห แล้วมันแบบดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ เราจะไม่แกะยาวนะ เราจะแกะแค่นี้ก่อน แกะด้วยวิสาดล็อต โอ้โห วิสาดล็อตสีนี้โคตรเท่อะ ดิ อุ้ยเดี๋ยวกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ดูที่รัชเชต อ๋อ รัชเชตเป็น 570นะทุน โอเค 570ก็ถือว่าดีอยู่นะ ใช้นะ แล้วก็ดิสบอล ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ดูกันเลย โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอเค ถือว่า ผ่านดีสุดยอดเทระเบิด ตัวต่อไปครับดรานบัสเตอร์นะเจีย แกะยาวเลย เออ หุย นี่ก็คือเจ้าดรานบัสเตอร์โอ้โหสีนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แล้วก็รัชเชต160สีฟ้า ฟ้าอะไรดิน้ำเงิน น้ำเงินดำอย่างนี้เลยนะโอ้โห เท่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  แล้วก็บิด Excel นะทุกคนสีฟ้าสีนี้มันกับบิดแฟตเลย เทระเบิด เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวชุดกันเลย ขอเริ่มจากสีขาวก่อนนะจ๊ะ คือเซตนี้อย่างคุ้มอ่ะ โอ้ยผมไม่รู้ว่าจะ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี อุ๊ย โอ้ my god โอเค ดูที่ใส่ชุด ต้องใส่สีดำดิ เออ โอ้โหโต๊ะผม เฮ้ย my god เดี๋ยวผมลองเสียบสายดูนะ เฮ้ยลื่นจัดลื่นกว่าตัวดานซอสอีกนะทุกคน เฮ้ย ผมว่าจะใช้นี้แหละแข็ง เฮ้ย ลื่นจัด แล้วซึ่งตรงนี้ก็แบบ โอ้โห พอละไม่อวยไม่อวย อวยคมเฮ้ยหยอกท่านผู้ชม หยอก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 ตามเฮ้ยหยอก นี่โอ้ แล้วคือผมใช้คัตเตอร์แล้วผมก็มาฉีก อุ้ยอันนี้ก็เท่ ตัวอันนี้สีเหลือง โอเคสุดยอด โอ้ขยะเยอะจัด เฮ้ย แล้วดูตัวชุดอันนี้ เอาไม่ลื่นไม่เท่าเหรอ โอ เค นี่ทุกคนในกล่องที่เขา ในกล่องนี้เขาก็จะให้มาแค่นี้เลยนะทุกคนโคตรเยอะ ไม่ใช่โคตรเยอะดิโคตรคุ้ม แล้วก็สนามด้วยดีกว่า โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมขอพูดเลยแล้วกันว่า วิสาดล็อตเนี่ยเท่มากเลยทุกคนกับดรามัสเตอร์อ่ะ โอ้โห โอ้โหตอนนี้คือผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่สนามกันเลยนะ ก็คือผมเอาสนามมาตั้งตรงนี้แหละ ไปดูกัน Let's go โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นกันเนี่ย ผมขอแบบเปรียบเทียบกันก่อนแล้วกันว่า ไอ้สองเนี้ย คือมันแตกต่างกันยังไงทุกคน อย่างแรกก็คือสีนะคุณ แต่สีนี่ไม่ใช่นะทุกคนก็คือถ้าเป็นสนามที่แบบ มันวางขายอันแรกก็จะเป็นสีเขียวนะทุกคน แต่นี้มันเป็นสนามพิเศษนะทุกคน มันเป็นสนาม แต่ว่าแค่สีเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจว่าสีเป็นสีอะไรนะทุกคน แต่เรามาดูการแตกต่างของมันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้ประกอบ แบบ โอเคครับท่านผู้ชมข้อแตกต่างของสนามของแท้และของปลอมนะทุกคนก็คือ ตัวแรกอันที่ง่ายที่สุดก็คือ ไม่ใช่อันที่ง่ายที่สุดดิก็คือส่วนใหญ่ที่คนเขาจะเข้าใจผิดกันนะทุกคน ก็คือตรงนี้ครับทุกคน เนี่ย ตรงกากบาทตรงที่ล็อกเนี้ยมันจะเป็นรูป X นะทุกคน แต่ของปลอมอีกแบรนด์หนึ่งหลายๆแบรนด์ก็จะมีรูป X นะทุกคน แต่ว่าอันที่ผมซื้อเนี่ยเป็นรูปตัว H H ว่า H เรียกไงก็เรียกเถอะ และอ่างอย่างอ่างเฉย อย่างที่สองนะครับก็คือตรงนี้นะครับจะมีเขียนว่า Beyblade X นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นอะไรเนี่ยโทมี่นะทุกคน Made in เวียดนามนะทุกคน โอเค แล้วก็ของปลอมเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคนโล้นจัด แล้วก็เรื่องวัสดุ ลองฟังเสียง ฟังเสียงมันก็ไม่ได้ดิว่าอันนี้ผมใช้มานานแล้ว โอ้โห ซึ่งวัสดุเนี่ยตรงขอบเนี่ยมันจะได้ชัดเลยว่า ของปลอมเนี่ยมันจะแบบ ไม่ค่อยกลมนะทุกคน อันเนี้ยมันกลมดิกเลย เนี่ย คือแบบอันนี้แบบบาดมือได้นะทุกคน แต่อันนี้ไม่สามารถบาดมือได้เลยโอ้โห เท่ ก็มีแค่นี้นะครับกับของปลอมและของแท้นะทุกคนที่ผมแบบ พอเข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอเคไป โอเคครับ ก็คือผมเอาสนามมาตั้งแล้ว แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะขยับเลยนะทุกคน ก็ต้องติดเทปนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวว่าไปที่ตอนติดเทปเสร็จเลยแล้วกัน ไป โอเคครับ ผมก็ได้ติดเทปหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยว ซึ่ง ถ้าผมคิดว่าต้องทดสอบการ ขึ้น Extreme Line เนี่ย ก็คือสนามภาค X เนี่ย ก็จะเป็นกิมมิคหลักก็คือการขึ้น Extreme Line นะทุกคน แต่ผมจะไม่ใช้ไอ้สองตัวนี้ที่มันให้มาแน่นอน ก็คือไอ้ตัวนี้มันสายมันก็ไต่ Extreme ไม่ค่อยดีนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้มันก็เป็นสาย Stamina มันก็ไต่ไม่ค่อยได้นะทุกคน ถ้าไม่มีตัวอะไรมาชนมันอ่ะ ซึ่งผมจะทดสอบมันด้วย Phoenix Wing นะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกียร์แฟต เดี๋ยวผมจะใช้ตัวชุดที่เขาให้มาแล้วกันนะ ลองชูดดู ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือชุดครั้งแรกของสนามอันนี้เลยนะ น้องส้มจี๊ด ชื่อน้องส้มจี๊ดไป three two one go shoot โอ้โอ้ ยายา อย่า เอ้า หมดเร็วจัง เดี๋ยวเอาใหม่ดิ อุ้ย ขึ้น Extreme Line ได้แบบดีจัด เอาใหม่ดิ เดี๋ยว เฮ้ย มึงใส่ใจแรงเกินเนาะใช้เป็นสติงมันเชื่อได้ เออต้องใช้เป็นสติง ดูดีทุน โอ้ย อุ้ย ทำไมมันติดขอบตรงนี้ นี่จังหวะ โอ้โหสามเป็นรอยแล้ว <laughs> เดี๋ยว ต้องลองอีกตัวครับ เดี๋ยวตัวนี้เป็นดรานซอสนะทุกคน ว่าเมื่อกี้มันหมดเร็วเกินไป ต้องเห็นแบบนานๆนิดนึง โอเค โอ้ย ไม่โฟกัสที่ตัวโก อุ้ยแต่ดีจัด อุ้ย เดี๋ยวเห็นเท้าผม อุ้ย ถ้าเป็นของปลอมป่านนี้มันขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ ที่ตัวโก ชุด อุ้ย วิ่งดีจัด วิ่งดีจัด อุ้ย ติดใจ โอ้ อยู่นิ้วกู ลองด้วยที่ชุดอันนี้ โอ้ย โอเคครับ ถือว่าผ่านนะทุกคน เอ้ยดี แต่ผมจะไม่รีวิวเจ้าสองตัวนี้ที่มันให้มาในกล่องเลยเหรอ ก็ไม่อ่ะ เอ้ย ต้องรีวิวดิ เดี๋ยว ก็คือผมจะ ลองให้สองตัวนี้มันมาเจอกันก่อนนะ เฮ้ย ต้องทดสอบการวิ่งกันก่อน ตัวแรก วิสาลอต ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามันเป็น บิดประเภทบอลนะ มันก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ เห็นเท้าอีกแล้ว พอ เดี๋ยวต้องเป็นรานบัสเตอร์นะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะชูดมันได้ไหมเนี่ยเอ้ย มันค่อนข้างที่จะสายนะตอนนี้ผมเล่นมาจริงโอ๊ย เฮ้ย ไม่สายขนาดนั้นนะ เดี๋ยว มันเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย เอ้ย ขึ้น extreme แบบนี้เลยนะ แต่ว่า หมดเร็วจัด แต่ว่ามันดีที่รัชเช็ด1-0นะ อุ้ย เอ้ย แต่ละคนก็บอกว่าตัวนี้ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งไง คุณเล่นไม่เป็นเอง นะรามัสเตอร์ เล่นไม่เป็นโอ้เดี๋ยวเอ้ย ใจเย็นโอเคเดี๋ยวลองให้2ตัวนี้มา battle กันเลยนะ ลงไปเลยลูก วิสารัตจะไปยอมเขานะ 3 2 1 go shoot shoot มันสายอยู่นะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย burst เลย แต่ผม shoot ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะต้องเป็นที่ชุดไวเดอร์เท่านั้นอะ ซึ่งผมก็เรื่องมากเปลี่ยนไปเรื่อยนะทุกคนโอเคดู โอ้โห shoot โอ้ยแรงเกิน ตีกันเลย โอ้ยตีไม่เข้า เอ้ย โอ้ my god โอ้โหนี่คือคู่แรกในสนามแล้วเนี่ย ไปอีกเกมที่โดนโกชูด test สนามใหม่ อันนี้คือผมชูตรงๆเลยนะผมไม่ได้ชูตแบบเอียงอะไรทั้งนั้นอะ ว่าผมชูต เล่นดันบัสเตอร์ไม่เป็นโอ้โอ้ย อ้าวแพ้นะแต่อันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกตาหนึ่งนะ อันนี้ตาสุดท้ายพอทีทวนโกชูด ชูด โอ้ย เดี๋ยว อ้าว สลบแล้ว โอ้ย เดี๋ยว มันผมอัดมานานแล้วนะเนี่ย คือ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบ เอ้ย ยังไม่จบ เกมเลยไหม พอดีกว่านะทุกคน อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปถัง เฮ้ยมาเว้ย ลงมา โอเคผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับ การเล่นนะทุกคนก็คือมัน ผมไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงผมก็จบไว้แค่นี้แหละ <laughs> หน้าด้านจังวะโอเค เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเลยนะว่าผมจะพูดอะไรนะเกี่ยวกับเซตนี้ไป โอเคครับท่านผู้ชมก็ คือผมขอจบการเล่นไว้แค่เพียงเท่านี้นะว่า คือแบบผมรีวิวสนามเป็นเซตไง แล้วถ้ามาเล่นอย่างนี้มันก็แบบ ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่คลิปนะทุกคน เอ้ยมันไม่ใช่คลิปดิมันไม่ใช่แบบการรีวิวเป็นตัวนะทุกคนแต่มันเป็นแค่การรีวิวสนามเฉยๆนี่ดูสองเลยดิ โคตรเท่อะ โอเคซึ่งเขาบอกเลยไว้ก่อนว่าเหตุผลที่ผมซื้อสนามนี้ก็คือ มันได้สนามครับ <laughs> หยอกนะก็คือมันได้สนามแล้วก็สองตัวนี้ด้วย นี่ตอนแรกว่าจะซื้อ CX04 แล้วแต่ว่า มันผมไปได้ยินที่เขาพูดว่า ไม่ใช่เขาบอกดิมันเป็นสนามที่เล็กกว่าปกตินะทุกคนผมก็เลยไม่สั่งมาเพราะว่า เห็นเขาบอกว่ามันมีส่งผลต่อการเล่นนิดนึง ซึ่งผมก็ขอใช้สนามแบบนี้ดีกว่านะ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเซตสนามตัวนี้นะ UX04 Battle Empty Battle Empty ใช่ไหมเซตน่าจะใช่นะ โอเค ผมว่าคลิปนี้มันก็จบเพราะเท่านี้นะครับแต่คลิปนี้มันสั้นมากเลยนะทุกคนโอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงหรืออยากเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยบ๊ายบาย